สวัสดีค่ะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนานมากเลยค่ะ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้แต่งหน้านานจนแบบ เอ๊ะจนจะแต่งหน้าไม่เป็นอยู่แล้ว โอเค อ่ะ วันนี้นะคะ เริ่มจาก Aera เซรั่มของเรานะคะ คนที่บอกว่าบีบไม่ขึ้นก็คือเขาบีบจุกขาวไม่นานเนี่ย พอบีบจุกขาวนานๆดูนะทุกคน มันจะขึ้นมาเยอะมาก เห็นไหม ขึ้นมาเยอะมาก เนื้อนะคะ มันจะแบบ ปึ๊บ ข้นมาก ที่มันดูดยากเพราะมันข้นมาก เห็นไหมเอ่ย โฟกัสไหม มันข้นมากค่ะ เห็นไหม ไม่มีเซรั่มที่ไหน หรือแบรนด์ไหนที่เอกเคยใช้แล้วเข้มข้นเท่าของตัวเองแล้วอะแต่ของเราคือขาวจริงจังมากทุกคน ขาวจริงจัง แล้วมันก็ไม่ได้แบบ มันเป็นของคุณภาพสูงนะคะ เอร่า มาต่อกันด้วย Aera Day Cream นะคะ ตัวนี้นะคะ กระปุกจะมีความสวยมากนะคะ แล้วก็มีไม้ตักด้วยเห็นไหมทุกคน เราก็จะเปิดออกมา ตัว Day ก็จะเหลวหน่อยนะคะ ส่วนตัว Night นี่นะคะ ใช้ช้อนนะคะ ป้ายนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะนะคะทุกคน หลังจากที่เราลงตัวนี้นะคะ ก็ให้รอสักพักหนึ่งนะคะ อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ ทั้งเซรั่มแล้วก็ทั้งตัวครีมนะคะ รอจนกว่าจะแห้งนะคะ หลังจากที่ Aera Day Cream นะคะ แห้งดีแล้วนะคะ แล้วก็มาต่อกันด้วย base ดูดูหลอดดูหลอด base เอดิ <laughs> คือเอใช้ทุกวันจนแบบจะบีบไม่ออกแล้วอะโอ๊ยกระเด็น สงสัยเราต้องเปิดหลอดใหม่กันแล้วแหละทุกคน ยังออกอยู่ไหมอ่ะ ออกอยู่ เนื้อเบสจะเป็นสีอย่างนี้นะคะ ชมพูมุกมุก เวลาใครใช้ฟองน้ำลงแบบเอ๋อะ แนะนำว่า ฟองน้ำต้องชุบน้ำก่อนนะคะ ในการแต่งหน้า อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการทาเบสนะ หมายถึงว่า ควรจะใช้ฟองน้ำชุบน้ำเสมอนะคะ ไม่ว่าจะลงรองพื้นลงเบสหรือลงอะไรก็ตาม ข้อดีของตัว Day นะคะ ก็คือนอกจากมันจะทำให้แบบขาวใสเพิ่มขึ้นกว่าการใช้แค่เซรั่มแล้วอ่ะ มันก็ยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นด้วย เวลาใช้แค่เซรั่มอะค่ะ ลูกค้าที่หน้าแห้งอะก็จะมีปัญหาหน้าแห้งเนาะ แต่พอใช้ตัว Day Cream กับ Night Cream แล้วอะค่ะ ลูกค้าที่มีปัญหาหน้าแห้งอะก็จะหน้าไม่แห้งอีกต่อไป เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาลงฮีร่าตัวนี้กันนะคะ ซึ่งเป็น cushion เอ๋เป็นคนใช้เครื่องสำอางหมดทีละทีละตัวเลยนะ สมมติจะซื้อ cushion มาใช้ใช่ไหม ก็ใช้จนกว่าจะหมดเลยแล้วค่อยซื้อแบรนด์ใหม่ ไม่มีการแบบว่าซื้อหลายๆยี่ห้อมาลองดู หนึ่งก็คือประหยัด <laughs> สองก็คือถ้าเราอะผิวดีแล้วอะจริงๆพวกแบบ เมคอัพหรือ cushion อะไม่ค่อยมีความหมายเลยนะที่จะทำให้หน้าเราดูดีขึ้น มันก็มีความหมายในระดับหนึ่งแหละ แต่ว่า ต้องใช้คำว่าอะไรอะผิวสวยอะเออ แต่งอะไรก็ดีเชื่อเถอะ ต่อให้ไม่ต้องเป็น cushion ของฮีร่า ต่อให้เป็น cushion ราคาถูกหน่อย มันก็ออกมาสวยค่ะ ถ้าผิวคุณเนียนจริงอะ เมื่อกี้ตัว base ไข่มุกของเราอ่ะมันก็มีทั้งบำรุงทั้งกันแดดแบบเข้มข้นมาก ทุกตัวของเอที่เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบอะค่ะ เอส่ง lab test หมดนะ เอมีผลแลบ ทุกชิ้นเลยนะคะ ให้ลูกค้าทุกคน ชัวร์ๆว่า ป้องกันแดดได้ดีจริงๆนะคะ เอทำเอร่าออกมาก็คือทำให้มันดีมาก เพราะว่าเอาจริงๆคือลูกค้าเอส่วนใหญ่อะ คือคนที่รวยมาก รวยมากถึงรวยมาก ถึงรวยมากๆอะไรอย่างเงี้ย เออ รวยเป็นพันล้านก็เยอะอยู่นะหลายคน ทีเนี้ย เขาก็ต้องใช้อะไรที่แบบแพงๆอยู่แล้วไงใช่ไหม พวกละมงละแม่อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราอยากจะให้เขาเปลี่ยนมาใช้แบรนด์เราอะคุณภาพก็ต้องแบบไม่แพ้ขวดละเป็นหมื่นให้ได้อะไรเงี้ย ซึ่งเอกก็ พยายามทำให้คุณภาพดีที่สุด แล้วก็ใส่ส่วนผสมที่ดีที่สุดในปริมาณที่เยอะที่สุดเท่าที่ผิวหน้าจะรองรับได้แล้วนะคะ โอเค อันนี้ลง cushion แล้วนะคะ ทีนี้ก็มาต่อแป้งฝุ่น แป้งฝุ่นแล้วก็ใช้ของถูกมากค่ะ ใช้สกินฟู้ด เอ๋ไม่มีเห็นความสำคัญของการใช้แป้งฝุ่นราคาแพงเลยอะทุกคน จริงๆ มันก็เลยแบบว่า แป้งฝุ่นนะคะ ถ้าผิวเราดีแล้วเราอย่าไป ทำให้มันดูหนานะ เอาแค่แบบ ใส่ไปเพื่อให้ตัว cushion ตัว base เนี่ย เออ มันเซ็ตตัวติดกับผิวหน้าก็พอ เพราะว่าเมืองไทยอะร้อน ถ้าเป็นเกาหลีหน้าหนาวนะ ไม่ต้องลงแป้งฝุ่นได้เลยอะเธอรอดบอกให้ พูดถึงเกาหลีก็คิดถึงเกาหลีจุง คนยังมัดจำมาอย่างต่อเนื่องเลยอะศัลยกรรมอะทุกคนมีความหวังมากว่าเราจะได้บินเร็วที่สุด คือถ้าเปิดเมื่อไหร่ก็คือต้องตบตีแย่งชิงคิวกันแล้วแหละ แต่ใครที่แบบลงคิวไว้แล้วก็คือได้ตามนั้นเลยค่ะ อยากจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกอะไรเงี้ยได้หมดไม่มีปัญหา โอเค ทีนี้ต่อตากันนะคะ วันนี้เราใช้ตัวนี้นะคะ Nudie Palette ค่ะ เอจะลงด้วยตัวนี้นะคะ เป็นสีส้มค่ะ ใช้นิ้วลงนะคะตัวนี้ ไม่แนะนำแปรงนะคะ เพราะว่าถ้าใช้นิ้วตัวนี้มันจะติดดีกว่าเยอะมาก เห็นไหม คือถ้าเราเป็นสายเกาอะเราต้องแบบแต่งหน้าอ่อนๆ โอเค เราแอบไปกันคิ้วมานิดนึงนะ อ่ะ <coughs> ใช้ตัวนี้ค่ะของ Maybelline นะคะ เป็นมาสคาร่าคิ้วค่ะ เอสักคิ้วถาวรมาแล้วนะทุกคนที่เคยลงรีวิวให้ดู ดังนั้นเราก็ไม่ต้องแบบไม่ต้องมานั่งเขียนเอง ตอนนี้ก็คิ้วตั้งประมาณหนึ่งแล้วนะคะ เราจะใช้ palette ของนาตัวนี้นะคะ Orgasm Palette ซึ่งเอแบบ in love มากทุกคนสวยมาก เราจะทาสีที่เข้มที่สุดของ palette แค่ตรงหางตานะคะแบบนี้ อือฮึแล้วก็ตรงหัวตานะคะใช้สีทอง palette เนี้ยควรซื้อมากทุกคนคุ้มเวอร์ แล้วก็ใต้ตาช่วงครึ่งแรกนะคะ มันก็จะได้ตาแบบสุดปริ้งเลย เสร็จแล้วนะคะก็ <coughs> อายไลเนอร์ค่ะ เออจะพูดถึงการเลี้ยงลูก คือแพทริกกับพอสอะจะต่างกันตรงที่ว่าเวลาแพทริกอะค่ะเขาอยากได้อะไร แล้วเขาจะมาถามเอว่าเออชิ้นนี้ซื้อได้ไหมแพงไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย เวลาเอตอบว่ามันแพงเขาอะจะถามว่าทำยังไงเขาถึงจะซื้อได้ แล้วก็ทำอย่างไรเขาถึงจะซื้อได้ แต่เขาไม่ได้ตื้อเอานะคะ เขาก็แค่ถาม แต่ถ้าเป็นพอชอะมาถามเอว่าเออชิ้นนี้แพงไหมเอตอบว่าแพงเขาจะบอกว่างั้นเขาไม่เอาก็ได้ เขาจะช่วยแม่ประหยัดเพราะเขารักแม่อะไรเงี้ย ถ้าเป็นผู้ใหญ่บางคนอะฟังดูก็จะเหมือนกับว่าเออพอดน่ารักอะไรเออใช่เขาน่ารักจริงๆ แต่ว่าเอว่าถ้าเรามีนิสัยแบบเออไม่ยอมแพ้ในเรื่องของที่เป้าหมายในชีวิตที่เราอยากจะได้อะเรามีสิทธิ์ที่จะ achieve goal มากกว่า ดังนั้นก็แพทริกกับพอสนิสัยต่างกันเยอะมาก แพทริกจะเป็นคนที่แบบถ้าอยากได้อะไรเขาจะตั้งเป้าไว้ว่าเขาอยากได้สิ่งนั้น แล้วเขาจะทำทุกอย่างให้เขาได้สิ่งนั้น ส่วนพอสเนี่ยเขาจะเลือกได้ในสิ่งที่ไม่ยากเออไม่เหนื่อย ไม่ลำบากคนอื่น แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ย <laughs> ทีนี้เดี๋ยวเรามารอดูเด็กสองคนนี้ตอนโตขึ้นนะคะ เวลาจะสอนลูกก็เหมือนกัน อยากให้สอน based on พื้นฐานเขา ถ้าอย่างสมมุติว่าเป็นพอสอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเออไม่เป็นไรหรอกเขาไม่เอาก็ได้ เอ๋บอกว่าเฮ้ย you ต้องเอาสิ you ต้องพยายามสิ เอ๋ไม่แน่ใจว่าสิ่งเนี้ยมันจะเป็นการ force ลูกเกินไปไหม คือเราก็จะสอนแหละ แต่ว่า เออสอนว่าถ้าอยากได้พอต้องทำอะไร แต่ถ้าเขาตอบว่าเออไม่เป็นไรหรอกเขาไม่เอาก็ได้แบบมันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นจะต้องเอาอะไรเงี้ยก็คือต้องปล่อยไปตามวิถีเขาเลยนะ บางวันอาจจะติดสติกเกอร์ตาสองชั้นนะคะ แต่วันนี้ขอไม่ติด เพราะว่ามีนัดลูกค้าเนี่ยสายแล้วสายแล้วบอกเลยนี่นะคะ ทาแก้มสีส้มนะคะ สวยมากทุกคนของเกาหลี มันคือแบรนด์ยี่ห้อ Hince นะคะ แบบเอกเคยรีวิวไปหลายอันละ H I N C E นะคะ ทีนี้นะคะลงไฮไลท์ ไฮไลท์ตัวเดิมเลยนะคะของ Banila Co เป็นไฮไลท์ที่เอกรู้สึกว่าปังปุริเย่ที่สุดแล้วถูกด้วย ราคาถูกนะคะ แถมแบบว่าปังมาก เฮ้ย เอ๋ลืมไฮไลท์ดั้งแหละทุกคน เราไฮไลท์ตามไปได้ปะอ่ะ ไฮไลท์ดั้ง โอ้ ไปหมดแล้วเนี่ย สมองสมองเนี่ย อ่ะ มา ไฮไลท์ดั้งกันก่อนนะคะ ของอะไรก็ได้ค่ะ เอใช้แบรนด์เกาหลีที่แบบธรรมดาธรรมดา เลยไม่ต้องรีวิวยี่ห้อนะคะ โอ้ย จมูกโด่งไม่มีสาเหตุเลยอะ อยู่ดีๆก็โด่ง เหมือนหมอใส่ซิลิโคนให้เพิ่มซะงั้น เห็นไหม เท่ากันไหม เท่า พอดีแสงมันตกกระทบฝั่งนี้มากกว่า แต่ว่าตัวจริงเท่า เท่าอยู่นะ ตัวจริงได้อยู่ แล้วก็อย่าลืม เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร จริงๆต้องใช้แปรงอันเล็กกว่านี้นะทุกคน ไอ้เครียดเปลี่ยนละ โหนกคิ้วอะต้องไฮไลท์โหนกคิ้วด้วยนะคะ นี่ เอาให้ เอาให้เด้งเห็นไหม ดูความแสงพุ่ง พุ่งมาก พุ่งมาก สติ๊ก สติ๊ก โอเค ต่อไปก็ทาลิปเลยนะคะ ลิปเราส้มมากไม่ได้ เพราะว่า ชิ้นอื่นเราไม่ส้มมาก อะ ลิปหมด ตัวนี้ โอเค
오늘도 빨간 버스 타요. 난 경기도에 살아요. 늘 금방 갈 수 있다 말하지만 썩 가깝지는 않아요. 그만큼 좋아서요. 당연히 여기진 말아줄래요.